ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานของพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็ออกมาในลักษณะแบบกลางๆก็คือไม่ได้
ทีมเศรษฐกิจ
take side ว่าต้องมีการกู้จะถามวิกฤตไหมก็คือว่าวิกฤตแต่ว่าเรื่องของการทำงานของแบงก์ชาติเนี่ยดร.ศุภวุฒิติงอยู่เหมือนกันติงหนักหน่วงตัวของดร.ศุภวุฒิจะเป็นประธานและยังมีอีก10ตำแหน่งที่มีการแต่งตั้งกันขึ้นมานะคะทั้งหมดนี้
ใช่ไหม
ก็คือจะเข้าไปนั่งเป็นกรรมการหรือว่าบอร์ดของสภาพัฒน์ซึ่งจะไปพูดคุยกันแล้วก็ไปดูว่าตกลงเอ๊ะเศรษฐกิจไม่วิกฤตหรือเปล่าหรือวิกฤตไหมเมื่อวานนี้ครม.นะคะมีการแต่งตั้ง
อา
คุณดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ
ค่ะ
นั่งประธานของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์หรือว่าสสช.ที่เราเรียกกันก็คือชุดเดิมเนี่ยคือหมดวาระไป
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนคนเข้าไปแต่ว่าที่นี้น่าสนใจเพราะว่าดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานของ พรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจนะ
ทีมเศรษฐกิจ ใช
ที่น่าสน่ใจก็คือว่าเอ๊ะในช่วงที่ผ่านมาดิฉันก็พยายาม คือต้องถามว่าดร.ศุภวุฒิเนี่ยมีแนวความคิดหรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ของประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็ออกมาในลักษณะแบบกลางๆนะ
อืม
ก็คือไม่ได้ take side ว่าต้องมีการกู้จะถามวิกฤตไหมก็คือว่าวิกฤต
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการทำงานของแบงก์ชาติเนี่ยดร.ศุภวุฒิติงอยู่เหมือนกัน
อืม
ติงหนักหน่วงนะคะแต่มาดูค่ะว่าตำแหน่งนี้สำคัญอย่างไร
ค่ะ
สสช.จะเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีการนำตัวเลขต่างๆให้ทางครม.พิจารณา
อืม <chuckles>
หลายครั้งหลายคราตัวเลขเศรษฐกิจการจะบอกว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตสภาพัฒน์ก็ร่วมด้วย
ร่วมด้วยหนึ่งในนั้น
นะคะประธานสภา1คนนี้ก็แต่งตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือดร.ศุภวุฒิ
ค่ะ
สายเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกนะคะไม่เกิน15คนนะคะส่วนกรรมการสภาโดยตำแหน่งก็มีอีก 7คนด้วยกัน
อืม 7 คน ใช่ค่ะก็จะมีปลัดคลังเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะคะทางส่วนงานของ กรรมการพัฒนาระบบราชการเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมชด้วยนะสำนักงบแล้วก็ผู้ว่าธปท
เมื่อวานนี้ทางครม.มีการแต่งตั้งทั้งหมดเนี่ย11 คนด้วยกันนะคะให้คุณผู้ชมมาดู
ค่ะ ตั้งกรรมการ
ดูประธานก่อนตัวประธานดร.ศุภวุฒิ
อา
สายเชื้อนี่จริงๆในช่วงที่มีการพูดถึงตัวหรือว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
มีชื่อติดโผ
เพราะว่าเป็นทีมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ดูภาพใหญ่หรือว่า macro economic พอสมควร
ค่ะ ใช่
ปฏิเสธไม่รับตำแหน่งข่าวมาว่าแบบนั้นนะแต่ว่าในรอบที่2เนี่ยก็ถามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เหมือนกันส่งสัญญาณก็คือปฏิเสธไม่รับตำแหน่งแต่ตอนนี้ก็คือไปนั่งเป็นประธานสภาพัฒน์
แทน
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เป็นอนุกรรมการติดตามภาวะเศรษฐกิจนะคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นที่ปรึกษากองทุนบำเหน็จบำนาญในตัวเลขเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะที่ปรึกษาของกลุ่มภัทรเกียรตินาคิน
อืม ค่ะ
นะคะกรรมการข้าราชการตำรวจตรวจสอบเยอะแยะไปหมดเลยก็คือเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับ
ใช่ค่ะ
นะคะว่ามีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเศรษฐกิจมหภาค
เศรษฐกิจ ใช่
พอสมควรเลยทีเดียวตัวของดร.ศุภวุฒิจะเป็นประธานและยังมีอีก10ตำแหน่งที่มีการแต่งตั้งกันขึ้นมานะคะ
แต่งตั้ง ใช่ค่ะ
คนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมคุณกงกฤษ หิรัญกิจกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒินี่มาจากภาคเอกชน คุณกฤษณะวจีไกรลาศนะคะนี่ก็เอกชนเช่นเดียวกันนะคะมาจากทางหอการค้า
ค่ะ
มาดูสิ่งที่น่าสนใจ คุณปิยมิตร
ศรีธรา
ศรีธรา เห็นไม่ใช่จริงๆต้องบอกเป็นคุณหมอนะ
ท่านนี้
เป็นนายแพทย์ซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านหัวใจ
นายแพทย์
แล้วก็เป็นหมอนักบริหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกอย่างเช่นคุณรัศรินเนี่ยคือเป็นนักวิจัยดร.สมประวินนี่คุ้นเคยกันดีนะคะจากทางไทยพาณิชย์คุณสุพจน์นะคะคุณอารีแล้วก็คุณเอนูซื่อสวรรค์ทั้งหมดนี้
ค่ะ วิษณุ
ก็คือจะเข้าไปนั่งเป็นกรรมการหรือว่าบอร์ดของสภาพัฒน์ซึ่งจะไปพูดคุยกันแล้วก็ไปดูว่าตกลงเอ๊ะ เศรษฐกิจไม่วิกฤตหรือเปล่าหรือวิกฤตไหมดิฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละ
ในการแถลงตัวเลข GDP อะไรต่อมีอะไรต่อจากนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะคะเราได้จับตาดูกันค่ะ
ค่ะ
ในโอกาสที่ฐานเศรษฐกิจครบรอบ 44 ปี ฐานเศรษฐกิจเป็นสื่อที่มีชื่อ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของประชาชน